เอาไดโนเสาร์ก็เอาไปไว้
เดินเข้าไปไหว้
ที่ไดโนเสาร์เอาไว้
อื
นี
ม
่ ไปไว้ นี่ ไดโนเสาร์ไปโรงเรียน ไม่ใช่ นั่นคนนำอะไร
อยู่บนหนูป่ะ อยู่บนที่นั่งป่ะ ขวดนมอยู่บนที่นั่งป่ะเรา ใช่ป่ะขวดนมอยู่บนที่นั่งป่ะ
ไม่หรอกอันนั้นคนนม อันนั้นคนนมอ่ะ
ไหนอ่ะ
อันนั้นคนนม
นี่อ่ะ
ไม่คนนมนั่นนะ
ฮะ
อันนี้คนนมอ่ะ
ห้องน้องอ่ะน้องก็เอาเลย
อันนี้คนนมมันนี่นมนมนั่นนะ
เออ
เอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ
เอาไปไว้ไหนเรา
นั่นเอาไปไว้ไหนอ่ะนี่ชัวร์นะนี่ชัวร์ นี่ชัวร์ แม่ นี่ไงชัวร์นี่ไงชัวร์
เสือ
ชัวร์
อืม
มันต้องไว้ชัวร์มีอะไรอ่ะ
อืม มานี้เร็ว
เอาว่ะ
เออว่ะอะไรเออว่ะอะไรวะ
เออ
เอามาเร็ว
เออรถเออ
ฮะ
รถเออ
เลือดออกไงอ่ะไหนขอดูสิ ไหนเลือดออกเราแล้วลูก ไหนอะลูก เลือดออก
เออ
ไหนอะลูกเลือดออกไงเนี่ย
คำติดออก
คันเลือดออกเลย
ตัดออกเลย
ไม่ลูกชอบอันนี้อะลูกลูกชอบแกะอะ ลูกชอบแกะมันก็เลือดออกอะ ไหนมาดูสิดูที่กล่องดิดูสิ ไหนวะเลือดออกไงวะไหนมาข้อแม่ดูสิไหนไหนเอามือมาดูสิไหน ไหนเอาไงเลือดออกอะลูก
ใช้กระเป๋า ปิดกระดุมมา
ใช่กระเป๋าวะ
ปิดกระดุม
ปิดกระซิบ
ปิดกระชับ
อืม
เป็นไหนแม่
เขาทำแบบนี้ลูกเขาทำแบบนี้เขาจับตรงนี้แล้วเขาก็รูดขึ้นข้างบน
ไอ้รู้นะ
เออ
ไอ้
อ่ะดึงขึ้นอ่ะทำแบบนี้ทำ
รู้ รู้นะ
รูดรูดอ่ะรูดอ่ะจับจับอันนี้จับจับ อ่ะจับนี่ อ่ะ
เนี่ย รุดนะ รุดรุด รุดไอ้ รุดนะ
ฮะ
ไอ้รุด
รูดเลยรูด
รุดเลย
อ่ารูดรูดรูด อ๋อทำไมไอ้นี่ขึ้น
อะไรแม่
ขึ้นที่รามันละแม่
อะไรนะ
ไปกระเป๋าไปไหมเนี่ยไปมกกุ้งไอ้มา
ไม่ อ่ะ
ไปเก็บของใส่กระเป๋าไปไป
ไอ้
ไม่น่ารักเลยลูก
ไม่
ไม่น่ารักเลย
ทำแบบนั้นทำไมนะ ทำแบบนั้นทำไมนะ
ไอ้
ไม่ได้เจ็บเจ็บผึ่งเจ็บทำแรง
นะ
เจ็บไหมเป่าเป่าเสียเป่าให้ผึ่งมั้ง ผึ่งเหรอเจ็บ
ไป
ผึ่งเจ็บ อ่ะลูกเป่าเป่าโอ้โอ้ผึ่งเจ็บมั้ง อ่ะเป่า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 ให้ผึ่งมั้งผึ่งเจ็บ
ให้ กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าทำไมอ่ะ
ให้กระเป๋ามาไอ้อ่ะ ให้มา
อ๋อให้กระเป๋าแม่
กระเป๋าแม่
อ๋ออ๋อให้กระเป๋าแม่ แม่พากระเป๋าไปนอนอ่ะนะ แม่พากระเป๋าไปนอนอ่ะนะ
ให้มา
เป็นอะไรอ่ะลูก
ให้มานี่มา ให้มา
หืม
ให้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้หืม
มา
อ้าวเรามาดูกันเร็วมาดูเด็กขี้ดื้อกันเร็ว พังนะพังนะพังนะ
ให้ มานะนะนะ
ฮะ
นะ
ทำไม
เร็วนะนะ
ตัวอะไรอ่ะลูก
เออคนมามาคง
หืม เนี่ย
คืออะไร
หมี
ไม่
ทำไมเนี่ยเป็นอะไรคะ